อร่อยมาก ตอนนี้กำลังอร่อยมากอยู่
กับของเนกับ
อ่าอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย
แผนที่ประเทศไทย
ประเทศไทยที่ที่เกตอยู่จังหวัดอะไร
นี้
พิจิตรใช่ไหมพิจิตรอยู่ตรงไหน
อยู่
ภาคเหนือ
ถูก
ตอนล่าง ภาคกลาง ตอนบน มีลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมใช่ไหมอ่ะดูนะนี่อ่ะก้อยขยายออกมาแล้ว แล้วก็
ไปไหน
แล้วก็ตีตารางออกให้มันเป็นเส้นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะจะมาดูกัน นี่จังหวัดพิจิตรอยู่ตรงนี้ เขาจะแบ่งออกเป็นภาคเหนือใช่ไหม
มองไม่เห็น
ภาคอีสาน ภาคอีสานคือภาคอะไร ภาคอีสานคือภาคอะไร ตะวันออกเฉียง
ตะวันออก
เฉียงเหนือ อันนี้คือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้เนาะ
ที่ฝันนะ
อ่ะ ประเทศไทยมีรูปร่างคล้ายกับ
อันนี้คิดมาก
กับ กับอะไรเอ่ย เขาบอกว่าประเทศไทยมีรูปร่างคล้ายกับขวาน อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกัน
แล้วก็อันนี้คือ
อันนี้คือ
นี่คือ
ภาคอะไร สีส้มภาคอะไรธีร์เกรทธีร์เกรทดู
อันนี้
สีส้มภาคอีสานเนาะ อันนี้สีเหลืองภาคกลาง
ภาคของเราอยู่ไหน
อันนี้ยาวๆงี้ด้ามขวานภาคใต้
กินมะ
อันนี้คือภาคเหนือกับหัวกับหางด้วย
ภาค
เจอยางพิจิตร พิจิตรอยู่ภาคเหนือ รูปร่างคล้ายสี่เหลี่ยม
นี่
โอเค จังหวัดพิจิตรอยู่ตรงนี้
ห้า
โอเค ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเก่งมาก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเขียนชื่อจังหวัดลงไป แล้วเราก็จะได้รู้ว่าจังหวัดนี้ชื่อจังหวัดอะไรกันนะคะ
บ๊ายบาย